อิมินา สักกาเรนะ พุทธัง อภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมัง อภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ สังฆัง อภิปูชยามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนัมมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ วันทามิพุทธังสัพพังเมโทสังคมัตถเมภันเต วันทามิธัมมังสัพพังเมโทสังคมัตถเมภันเต วันทามิสังฆังสัพพังเมโทสังคมัตถเมภันเต พุทธังสารนังคัจฉามิธัมมังสารนังคัจฉามิ สังฆังสารนังคัจฉามิทุติยมปิพุทธังสารนังคัจฉามิ ทุติยมปิธัมมังสารนังคัจฉามิ ทุติยมปิสังฆังสารนังคัจฉามิ ตติยมปิพุทธังสารนังคัจฉามิ ตติยมปิธัมมังสารนังคัจฉามิ ตติยมปิสังฆังสารนังคัจฉามิ อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูนุตตโร ปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทีติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตโพวินยูหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยยะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจตาริปุริสยุคานิอัฏฐะ ปุริสปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโย อัญชลิกระนิโยนุตรังบุญนักเขตังโลกสาติ สหัสสัมพินิมิตสาวุทันตังครีเมขลังอุทิตโคระสะเสนะมรังธานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเมชยมังคลานิ มาราติเลกมพิยุชิมตะสัพพรติง โครัมปนาจะวะกะมัคขามะทันทะยักขังคันตีสุทันตะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตจะสาภวันตุเมชยมังคลานิ นาจาเคียริงอจวรังอติมัตตะภูตังทวคิจักอมสานิวสุธารุนันตัง เมตัมพุเสกวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวันตุเมชยมังคลานิ อุคีตาคัตถมติหัตถสุธารุนันตังทวันติโยชนะปะถังคุลิมาละวันตัง อิทธิพิสังคตะมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเมชยมังคลานิ กัตวานะกัตถมุทรังอิวะคพินิยาจิตจายะทุถวจนังชนะกายมัชเชสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวันตุเมชยมังคลานิ สัจจังวิหายามติสัจจะกวาทเกตุงวาทาปิโรปิตะมนังอติอันทะภูตังปัญญาปทีปชะลิโตชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวันตุเมชยมังคลานิ นันโทปนันทะพุชคัง วิภุลังมหิทิงปุเตนะเถระพุชเคนะธรรมาปยันโต อินทูปเถสาวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวันตุเมชยมังคลานิ ทุกขาหาทิฏฐิพุชเคนะสุทันทะ หัตถังพรามมังวิสุทธิสุติมิธิภกาพิธานัง ญาณาคเถนะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวันตุเมชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคละอัฏฐคาถา โยวจโนทินาทิเนสารเตมตันทีหิตวานะเน หิตวานะเนกาวิวิธานิสุปันทวานิโมกขังสุขังอธิขาเมยะนาโรสปัญโย มหากรุณิโกนาโถหิตายะสัมภปานินางเปรตวาปะระมีสภาปโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะหวนตุเมชยมังคลัง ชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัฒโน เอวังอหังวิชโยโหมิชยามิชยมังคะเล อปราชิตะปลังเกสีเสวัทวิโปคะเรพิเสเกสัพพพุทธานัง อัคขปโตปโมทติ สุนัขขันตังสุมังคลังสุปปภาตังสหุทิตังสุขโนสมุโตจะสุยิทัง พรามจาริสุปทักขินังกายะกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินัง มโนกัมมังปณีทีเมปทักขินาปทักขินานิกัตวานะลพัตตเถปทักขิเนภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัมภพุทธานุภาเวนัสทธาโสตถีภวันตุเมภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสตถีภวันตุเมภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสตถีภวันตุเม อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโร ปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ นะโมตัสสะภควโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภควโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภควโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปุตตะกาโมระเพปุตตังธนะกาโมระเพทนัง อัตถิกาเยกายะยายะเทวนังปิยตังสุตตวา อิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะ โตเสนโตวรธัมเมนะโตสันทาเนชิเววเร โตสังอากาสิสันตุนังโตสจิตตังนัมมามิหัง สยาสนาคตาพุทธาเชตวามรังสวาหนัง จตุสัจจาสพังระสังเยปิวิ่งสุนาราสภา ตันหังกราทโยพุทธาอันทวีสตินายกาสเพปติทิตาไมหังมัทเกเตมุนิสราสีเสปติทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโลจเนสังโฆปติทิโตไมหังอุเรสพคุณากโรหะทะเยเมอนุรุทโธสารีปุตโตจิทักขิเนโกนทัญโยปิธิปกัสสมิงโมคคลาโนจวามเกทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอานันทราหุลากัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามโสตะเก เกสันเตปิธิปกัสสมิงสุริโยวะพังกโรนิสิโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคโว กุมรกัสสโปเถโรมเหสีจิตวาทโก โสไมหังวัฒเนนิจังปฏิทาสิคุณากโรปุณโนคุลิมาโลจะอุปลีนันทสีวลี เทราปจอิเมชาตานลาเตติลกามะมะ เสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินสาวกาเอตาสีติมหาเถราชิตะวันโตชิโนรสาชลันตาศิลเตเชนะอังคมังเคสุอังคมังเคสุสันทิตารัตนังปุระโต อาสิทักขิเนเมตตะสุตกังทชัดขังปชโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกังกันทะโมระปริตัญจะอาตานาติยสุตกัง อากาเสนชทนังสีเสสาปการสันทิตาชินานาวรสังยุตาสตปกาละลังกตาวตาปิตาที่ฉันชาตา พาหิรัชตุปันทวาอเสสาวินยังยันตุอนันตะชินะเตชะสาวะสโตเมสกินเจนะสัทธาสัมพุทธปัญชเรชินปัญชระมัชชิมหิวิหารันตังมหิตะเล มหิตะเลสทาปเรนตุมังสพเพเตมหาปุริสาสภาอินเจวมันโตสุ คุโตสุรักโขชินานุภาเวนะชิตูปันทโวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสันธรรมานุภาวปาลิโตจรามิชินปัญชเรติ อหังสุขิโตโหมิขอข้าพเจ้ามีความสุขนิทุกโคมิปราศจากความทุกข์อเวโรโหมิปราศจากเวรอภยาปโชโหมิปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวงอนิโคโหมิปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจสุขีอัตนังปริหารามิมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลยอัพยาปชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานิคาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตนังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด อีทางเมมาตาปิตุนังโหตุสุขิตาโหนตุมาตาปิตโรขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้าขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุขอีทางเมยาตินางโหนตุสุขิตาโหนตุยาตโยขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าขอญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุขอีทางเมครุปัชชายาจาริยานังโหตุสุขิตาโหนตุครุปัชชายาจาริยาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปัชฌาย์และอาจารย์ข้าพเจ้าขอให้ครูอุปัชฌาย์และอาจารย์ข้าพเจ้ามีความสุขอีทางสัพพเทวตานังโหนตุสุขิตาโหนตุสัพเพเทวาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายขอให้เทวดาทั้งหลายมีความสุขอีทางสัพพเปตนังโหนตุสุขิตาโหนตุสัพเพเปตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายขอให้เปรตทั้งหลายมีความสุขอีทางอีทางสัพพเวรีนางโหนตุสุขิตาโหนตุสัพเพเวรีขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายมีความสุขอีทางสัพพสัตนังโหตุสุขิตาโหนตุสัพเพสัตตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายขอให้สัตว์ทั้งหลายมีความสุข กายะกัมมังวจีกัมมังมโนกัมมังสัจจิจะกัมมังอสัจจิจะกัมมังขมันตุเมอโหสิกัมมังภวันตุเมกรรมใดๆที่ข้าพเจ้าได้ทำล่วงเกินแก่ผู้ใดโดยตั้งใจก็ดีไม่ได้ตั้งใจก็ดีจงยกโทษให้เป็นอโหสิกรรมข้าพเจ้าอย่าได้จองเวรจองกรรมต่อกันอีกเลยแม้กรรมใดที่ใครๆทำกับข้าพเจ้าข้าพเจ้าขออโหสิกรรมทั้งสิ้นยกถวายเป็นอภัยทานจงดลใจให้เขาเหล่านั้นมีเมตตาจิตคิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้าเพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไป ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัววงศาคณาญาติและผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้า พ้นจากความทุกข์ยากลำบากเข็ญใจขอให้มีความสวัสดีมีชัยปรารถนาสิ่งใดเป็นไปโดยธรรมขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จด้วยเถิดนิพพานะปัจจโยโหตุ กัมมโนกัฏฐาโนกัมมะปัจเจกพุทโธพุทธังทัวจักวาจังธัมมังทัวจักวาจังสังฆังทัวจักวาจังอโหสิกัมมัง